이거 여간에서 없는데. 이건 뭔데? 아까 그건데.
아직까지는
큰 거 한 개. 저기 작은 것도 있고.
그것도 있다고.
그거 밑에 다 시들었다.
นะครับมาดู ไม้น้ำนะครับผมภาษาอีสานเขาเรียกอะไรนะน้องแฟรงค์
จอกแหน
พวกจอกนะครับแหนนะครับอันนี้จะเป็นดอกกุหลาบเนาะนะครับ ถ้าคนไทยเขาเรียกเนาะกลางนะครับผม อันนี้ดอกกุหลาบ แล้วจะมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับที่สวนเรามีอยู่นะครับการขยายพันธุ์ของเขาประมาณไหนน้องแฟรงค์
นี่ลูก
อันนี้ลูกเขานะครับเราสามารถเด็ดเนาะน้องแฟรงค์
นี่
เด็ดแยกได้เลยนะครับเพื่อที่จะ ปล่อยให้เขาได้
ลูกเยอะเลยนะนี่
ลูกเยอะเด็ดนะครับนี่ก็คือการขยายของเขา
สาม
เด็ดออกเลยน้องแฟรงค์ เด็ด ชิ้นเท่าไหร่น้องแฟรงค์
ชิ้นนั้น 2,000 วอน
ชิ้นละ 2,000 วอนนะครับ นี่ก็คือไม้เศรษฐกิจนะครับไม้เศรษฐกิจพี่ๆเพื่อนนะครับผมมีโอกาสก็เพาะขยายไว้เยอะๆนะครับเรามีอ่างนะครับหรือว่ามีอะไรนะ ไอ วงกลมน่ะเขาเรียกอะไรนะน้องแฟรงค์
สานะ
ฮะ
สาน้อยเหรอ
ไอท่อสวมห้องนะ
เอ
วง อะไรนะ
เอิ้นหยังอะโบก บ้านผมเอิ้นโบกสาง
<laughs> ท่อนะครับท่อปูนเราเนี่ยนะครับท่อที่ว่าวงกลม
อ๋อบ่อปูนบ่อปูน
บ่อใช่บ่อปูน
คล้ายๆแบบไอ้เนี่ยประมาณนี้แหละนี่แต่ว่ามันเป็นกลมๆเขาจะต่อขึ้นต่อขึ้นส่วนไอ้
ถูกต้อง
ตอนอยู่โรงเรียนเขาเฮ็ดเป็นแท่งน้ำนะ
ใช่
เออ
ก็นะครับ เราใช้น้ำสะอาดสะอาดเนาะนะครับน้ำ เอาน้ำที่สะอาดสะอาดเนาะเอาน้ำฝน นะครับหรือน้ำอะไรก็ที่สะอาดสะอาดเนาะน้ำถ้าเป็นน้ำประปานะครับเราก็ต้องให้มันแบบ ให้โดนแสงแดดนานๆหน่อยเนาะแช่ให้มันคลอรีนอะไรให้หายก่อนค่อยนำมาเลี้ยงนะครับผม เลี้ยงก็ไม่ได้มีอะไรเนาะขอให้น้ำใสสะอาดนะครับเดี๋ยวเขาก็จะโตของเขาเอง นี่ก็คือ ไม้น้ำนะครับเป็นกุหลาบเนาะนี่เขาเรียกว่า ช่อกุหลาบ ก็ ขายดีนะครับขายดีชิ้นละ60 60นะครับ ก็ สวนเรามีมากไหมน้องแฟรงค์ตอนนี้
โอ้ยเยอะนู่นฝั่งผม
นะครับ
สองอ่างสามอ่าง
แล้วที่ไทยนะครับที่ไทยก็ เห็นว่าขายดีนะหนุ่มเกษตรเข้าไปดูนะครับช่องหนึ่งเขาลงไว้นะ เนี่ยถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ไปใส่
แยกออก
แยกออกนะครับผม
ที่สวนเราจะใส่ถังไว้แยกนะ
เนี่ยน้องแฟรงค์
แยกขายนะ
ดูราคาตอนนี้ส่วนลดเท่าไหร่ 1,000ลด 30%
อืมเยอะ700
เหลือ700นะครับอันนี้ไซส์เล็ก
ใจเล็ก
นี่ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กประมาณนี้นะครับ ต่อต้นเนาะน้องแฟรงค์
ต่อต้น
เป็นเงินเกาหลีไอเป็นเงินไทยเราเท่าไหร่น้องแฟรงค์700ไอ้1,000อ่ะ1,000เอาละ
1,000กับ30 บาท30 บาท
เนี่ยชิ้นประมาณนี้เนาะ
ประมาณ20 บาท
30
ประมาณ20 บาท 25 บาท
20กว่า 30 20
20 25นี่แหละเออ 25 30% 25บาท
น่ะ เนี่ยก็คือไม้น้ำนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจเนาะนะครับที่เกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะ แล้วทางสวนเราก็นำมาขยายนะครับผมใส่อ่าง ใหญ่ๆเนาะนะครับหรือว่าใส่อะไรนะ ที่ว่า ท่อหรืออะไร
เออก็โบกปูนน่ะ
ท่อปูนเนอะ นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ลูกค้าก็ซื้อดีนะครับผมให้ดูไม้น้ำเรา นะครับ
แสนอ่ะ
คนดู22 ครั้ง
เนี่ยก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ที่มีในร้านเนาะ
ใครดิ
แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย ไม่รู้ว่า ชื่ออะไรบ้างเนาะนะครับรู้แต่ว่าอันนี้เป็นกุหลาบนะครับผม ก็ขายนะครับชิ้นละ60 บาท
คนมีผู้ติดตามซ้ำมีผู้เบิ่งเยอะดีดิ
นะครับ เพราะว่าที่เกาหลีนะครับค่อนข้างที่จะหายากเนาะนะครับ เนี่ย
เขาเอาเวลา
อันนี้ไม้เศรษฐกิจนะครับเป็นไม้ที่
ด้วยนี่ก็มีเมืองไทยเกาหลีใต้นี่ยังไร
สร้างรายได้ดีนะครับ เนี่ยเถ้าแก่ขายดีมากเลยนะครับหนุ่มเกษตรก็เลยนำมานะครับ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับพี่ๆเพื่อนท่านไหนมี ท่อหรือว่ามีอะไรนะอ่างใหญ่ๆเนาะนะครับสามารถเลี้ยงแล้วก็นำไปขายที่ไทยน่าจะขายเป็นกิโลนะครับกิโลละ100กว่าหรือกิโลละเท่าไหร่นะครับ
อันนี้บ่มีแท้นี่นุ่ม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
หน้ามนต์คนโก้
ก็ คร่าวๆเนาะประมาณเขาขายเป็นกิโลนะครับผม
โลดหน้ามนต์คนโก้นะ
ก็ขายดีเหมือนกันนะครับ ขยายไม่ทันนะครับผมที่ไทยก็ขยายไม่ทันเหมือนกัน
เฮ็ดได้อยู่บ่เศร้าอยู่ดอก
นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตให้ดูนะครับหลังจากเลิกงาน นะครับก็มานั่งพักผ่อนกัน นะครับผมเสกก็อัปเดตให้ดูนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ